จากบ้านมาเจอคนแปลกหน้ารังแกหัวใจ จักสิหันหน้าหาไผ คิดฮอดยามใด มันโอ้ยลองบ่ได้ เงาเงาของสาวอกหัก ห้องพักสีมนซึมเศร้า เป็นบ่ฮะ
แรงซึ้งซึ้งก็แฮ่งคิดถึงเขาหลายกว่าเก่า
เขาหลายกว่าเก่า เงา โอ้ยมันอยู่หม้องใด
เอาสิซะผมว่าเริ่มใหม่พี่วิว
เนาะเอาไม้ซะเอา
แล้วเริ่มใหม่เริ่มใหม่แบบเอาดีๆเลยบางอย่างมันเริ่มได้แล้วเอียต้อง
มันบ่เห็นเนื้อ
ถ้าเกิดครูสลาวิเคราะห์ครูสลาอยากให้นักร้องแบบเปล่งพลังเสียง
ครูสลาต้องพาร้องเลยนะคะ
อ๋อครูสลาไม่เคยฟังเพลงลูกทุ่งนี่แหละปัญหา
ครูสลาแล้วได้เพลงนี้แล้วเราถนัด
ขี้เกียจโฆษณา
อ่าโอเค ขึ้นให้แม็กกี้ขึ้นอินโทรของยาน่ะแจมเลย
พามาเลยค่ะ
เอาเอา
ฮะ
โอเค
โอ้ยไปนอนในเขาอือ พามาเนี่ยไปนอนสักวันแม่ไป
อันนี้แม็กกี้ได้ไปแม็กกี้เกินออกขี้ก่อนบัดนี้
เมียน จับขี้มาเถอะ
กว่าจะได้แต่ละเพลงมันต้องซ้อมก่อนอยู่แล้วแหละ อ้าว one two three
โอ้ยเล่นไล่ได้ว่ะ
เงินอีหลีเอา
เงือกอีเดะ
คนละขอดก็พ่อเรียนบ่นี่
มุม เงาเงาของสาวอกหัก ใน ห้องพักสีมนซึมเศร้า หมอนเปื้อนน้ำตาไว้ก่อนเวลาที่คิดฮอดเขา หนังสือศาลาคนเศร้าไว้อ่านยามเหงาเตือนใจเจ้าของ เปิด ภาพถ่ายหาเขาวันวาน อัลบั้ม แห่งความช้ำมอง พักใจลี้หลบในงุมสงบยามเขาเข้าคลอง ปิดไฟทุกดวงในห้องกอดเขานั่งมองมุมห้องร้องไห้ เป็น มุมมนของคนเงาเงา ใน ห้องเช่ากลางกรุงเมืองไกล จากบ้านเมืองมาโดนคนแปลกหน้ารังแกหัวใจ จักสิหันหน้า หาไผ นั่งน้ำตาไหล คึดฮอดบ้านเฮา เงาเงาของสาวอกหัก
<laughs> มีโซโล่พร้อม
ห้องพักที่บ่มีเขา ฟังเพลงซึ้งซึ้งกะแห่งคิดถึงเขาหลายกว่าเก่า มุมงามเมื่อยามมีเขากลายเป็นมุมเหงา ยามเขา บ่มา แม่ถือบ่บัดนี้ เป็น มุนมนของคนเงาเงา ใน ห้องเช่ากลางกรุงเมืองไกล จากบ้านเมืองมาโดนคนแปลกหน้ารังแกหัวใจ จากสิหันหน้าหาไผ นั่งน้ำตาไหล คึดฮอดบ้านเฮา เงาเงาของสาว อกหัก ใน ห้องพักที่บ่มีเขา ฟังเพลงซึ้งซึ้งกะแห่งคิดถึงเขาหลายกว่าเก่า มุมงามเมื่อยามมีเขากลายเป็นมุมเหงา ยามเขา บ่มา เล่นฮอดไล่นี่ได้
ว่าเป็นเล่นคิมมันคนจีนเล่นคิมเล่นหยัง
สุดยอดอีหลีเนาะ
<laughs> สวายบังคมพะยะค่ะ องค์หญิงกำลังทำอะไรคะกำลังเล่นขิมเล่นพิณอยู่ค่ะดิ
ความสุขจงมีแก่ท่าน
<laughs> คนสุดจุง
เอาเอา เอาฮอดไล่นี่ได้นะ
เงิดอีหลีวะ
อัจฉริยะค่ะ
เพลงไหนอีกอะ
เอาให้อาจารย์แม็กกี้ร้องนำตัวเนาะ
จะร้องเพลงยังไง
เพลงเก่าๆแหม
ลำน้ำพอง
อันนี้ก็เก่า
ไหลนอง ลินหลัง
ทางหลังภาพไหมคะอาจารย์แม็กกี้
สองฝั่ง ดินแดนแห่งมวลพฤกษา
โอนแล้ว เอาข้างหลังภาพให้ฟังหน่อยค่ะ มองภาพถ่ายแล้วอิหยังก่อน มองภาพเก่าอิหยังนั่นน่ะเพลงข้างหลังภาพไหม ใจคิดถึง ไหม เฝ้าคำหนึ่งคิดถึงแต่เธอ
เอาพี่เปิดหาเพลงรอกันเพลงผู้หญิงกัน
เอาให้อาจารย์แม็กกี้ร้องนำจังหน่อย
เอาละ
อืม
เสียงบ่ดีให้ร้องเถอะ
เฮาเบิ่งยังไงวะมันมีโน้ตแต่ละบาร์มันมีโน้ตมีหยังบ่วะ
ฮะ
มีเขาก็ร้องบ่เป็นนะแต่มีดนตรีเขายังร้องบ่ถึงดนตรีแหม
ไม่ไม่หมายถึงบาร์บาร์เหมือนน้องเล่นเนี่ยเหมือน
แม่นมีมีครับ
มันจะเป็นคอร์ดสากลอย่างเงี้ยเอาคอร์ดสากลมันจะรู้ว่าจับตรงไหนตรงไหนแต่อันนี้
เออ
เหมือนน้องคิดคอร์ดขึ้นมาเองเลยว่าอันไหนเป็นไหนซ้ำคิดคอร์ดขึ้นมาเองก็ดี อืม
โอ้เดาเอาสิ
อืม
เล่นบ่เป็นปานใดดอก
ขนาดว่าบ่เป็นเนี่ยเนาะ
แต่เล่นก็บ่คือหมู่หรอก
เจ้าสาวครึ่งวันได้บ่ค่ะ
เจ้าสาวครึ่งวันผู้ใดร้องวะ
หึ
พี่จำเนื้อได้บ่
ก็หาเนื้อไม่ออก เออมันจะใช่แล้วนะอืม เจ้าสาวครึ่งวัน บ่ทันได้ป้อนหอดไข่ เจ้าบ่าวไปใส่ เรือไว้แต่รองเท้าเปล่า เจ้าเปิดอาลา ลงเฮือนไปแล้วบ่ตา ลองบ่ได้อีได้จำเนื้อมันบ่ได้ ลักนี้พิธีต้องพัง
สวมชุด
สวมชุดวิวาห์นั่งท่าอายหน้าเรือนหอ น้องจุดเทียนรอเป็นอย่างน้อ บ่เอิ้นสั่งแม่นบ่
แม่นครับอายคนดี
ตกแทงแต่งเป็นมัน
เทิงบกเทิง
เถิงนางห้องหา
บ่ทันผูกแขน
อัน ผู้แข น บ่ทันจุงแขนเข้าห้อง บ่ทันได้ป้อนไข่น้อง มาสร้างเหตุพาข้างกอง มันเจ้าสิหนี้ สิบสิหนี้แต่งแล้วจังไป
สิบ แต่งแล้ว
อย่ามาทิมน้องเป็นมัน พาขวัญให้บ้านเพิ่นสา
เจ้า
เจ้าสาวครึ่งวัน บ่ทันได้ป้อนหอดไข่ เปิดน้องมองได้ หรือบ่สวยสะดุดตา พาขวัญ พาเขา ฝ่ายผูกแขนเคล้าน้ำตา
อ้าย
คงมามา
มา
ให้หนีไปสา คันบ่หักน้อง
มันวางในตอน โอ้ลืมละ
เออม่วนอยู่เดะล่ะเนาะ
เพลงนี้ม่วนอีหลีคันมีเนื้อ
เจ้าสาวครึ่งวัน
บ่ทันได้ป้อนหอดไข่ เจ้าบ่าวไปไส เหลือไว้แต่รองเท้า เจ้าเปิดอาลาดลงเฮือนไปแล้วบ่เต้า ลองจำบ่ได้อีหลี ลงเฮือนไปแล้วบ่เต้าหยังกับอาจารย์แม็กกี้ต่อไป
ลืมเหมือนกันครับ
ผู้ใดเป็นคนร้องก้อยปิยพรบ่
ลักนี้พิธี
แมน
ต้องพัง
เพลงผีหลอกตัวนี้
นี่มีหอดคาราโอเกะ สวมชุดวิวาห์ นั่งท่าอายหน้าเรือนหอแม่
อืมบ่เอาดอกคาราโอเกะ
เอาบ่ ให้ฟังดนตรีซื่อไหม
อ๋อ อ๋อให้แม็กกี้ เราเล่นเราสามารถเล่นใส่ได้บ่วะ
เว้ยเราก็เล่นได้เนาะเมื่อวานเราแกะอยู่ เพลงนี้ม่วนอีหลี
โอ้ได้เสยว่ะ
ได้ก็เมื่อวานเราก็แกะไหม
โอ้ยก็โอ้ยแกะอันนี้บ่ได้ฟังก็แกะได้แต่ละอันมันไม่เหมือนกันเดะโน้ตแต่ละตัว
เจ้าสาวครึ่งวัน บ่ทันได้ป้อนหวดไข่ เจ้าบ่าวไปไส เหลือไว้ แต่รองเท้าเปล่า เจ้าเปิดอาลา ลงเฮือนไปแล้วบ่ตา นั่งร่วมสู่ควันชั่วคราว ลักนี้พิธีต้องพัง สวมชุดวิวาห์ นั่งท่าอายหน้าเรือนหอ น้องจุดเทียนรอ
มา
เป็นหยังน้อ
ได้เสยว่ะ
บ่เอิ้นสั่ง
ได้บ่ได้
อยากอายคนเด้ พบแค่งานแต่งสิ้นหวัง น้ำตาน้องไหลย้อยยัง เทิงลูกเทิงนางห้อง บ่ทันผูกแขน บ่ทันจูงแขนเข้าห้อง บ่ทันได้ป้อนไข่น้อง มาสร้างเฮ็ดขาข้างไว้ แม่นเก่าสินี้สิบสินี้แต่งแล้วจังไป อย่ามาทิมน้องเป็นไม้ พาขวัญให้บ้านเพิ่นสา
มา
เจ้าสาวครึ่งวัน
ไปได้เสยว่ะ
บ่ทันได้ป้อนหอดไข่ เปิดเนื่องมองได้
ทุกหมองอะ
เรือบ่สวยสะดุดตา
<laughs>
พาควันพาเศร้า ฝ้ายผูกแขนเคล้าน้ำตา เอิ้นขวัญอายคงบ่มา
มาบ่ได้แล้วดอกไม้เผาถิ้มแล้วเนาะ
หนีไปซา คันบ่ฮักน้อง วิถ้าแกะดีๆม่วนได้เพลง
เป็นเวอร์ชันอะคูสติกเนาะ
แม่น
<coughs> อุ้ยสุดยอดว่ะแล้วก็เฮ็ด เอ็ม วี งามๆเข้าท่าว่ะ
แม่นอีหลี
บ่ เอ็ม วี บ่แม่นเอางามดอกก็นั่งเล่น ใส่กีตาร์โปร่งโอ้เข้าท่าว่ะ
บ่ทันผูกแขน
เมื่อกี้ต้องกินยาแก้ไอบ่วะ
บ่ทันจูงแขนเข้า
บ่ได้กินนัก
เดี๋ยวนี้เซา
หอ
ใกล้เช้าแล้ว
เองบ่
บ่ทันได้ป้อนไข่น้อง มาสร้างเฮ็ดท่าข้างไว้ แม่นเก่าสิหนีสิบสิหนีแต่งแล้วจังไป อย่ามาทิ่มน้องเป็นหมา พาขวัญให้บ้านเพิ่นซา เจ้าสาวครึ่งวัน บ่ทันได้ป้อนหอดไข่ เปิดนวมมองใบ หรือบ่สวยสะดุดตา พาขวัญพาเศร้า ฝ่ายผูกแขนเคล้า น้ำตา เอื้อนขวัญอายคงบ่มาหนีไปสา คันบ่ฮักน้อง
ไอ้ซุมบาร์ต่างๆมันคือจั่งคีย์บอร์ดบ่เมื่อกี้
บ่ครับ
บ่คือเลยแม่นบ่
แม่นครับ
บ่เงินมาคือเล่นไลน์นี่ได้
มันเป็นจั่งซั้นแหล้ว
อืม
ตัวกำเนิดเสียงมันมาจากนิ้วทางฝั่งขวามือแต่ว่าตัวจับโน้ตให้มันออกเสียงนั้นเสียงนี้มันมาจั่งใด
อืม
แต่ตัวกำเนิดเสียงอีกอันหนึ่งบ่ต้องเป่าบ่ต้องหยังก็พอเฮ็ดได้อยู่
อืม
ปูดเทื่อเดียวแล้ว <laughs>